สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆ พี่น้องทุกคนนะครับผมเพื่อนๆชาวเกษตรกรแล้วก็ ผู้รับเหมาแล้วก็ในส่วนของชาวไร่ชาวนาชาวสวน ทุก สาขาอาชีพนะครับ วันนี้มาพบกันที่สาขาสองครับ ที่ตี๋มีตังบริษัทตี๋มีตังแทรคเตอร์จำกัดนะครับ อ่าซึ่งที่นี่จะเป็นสาขาสองนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านศรีชวาตำบลผไทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับผมติดถนนเส้นหลักเลยนะครับผมหมู่บ้านศรีชวาครับ อ่าที่นี่ก็จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองทุกชนิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถ ไถรถเกี่ยวรถแมคโครหกล้อสิบล้อมีให้บริการนะครับ อยู่ที่นี่นะครับผมพร้อมกับ ปรับสภาพ อ่าปรับปรุง ในส่วนของบิว หลายรุ่นนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตโปรโมชั่นต้อนรับ เดือนสุดท้ายของปีนะครับ เดือนธันวาคมที่ถึงนี้นะครับ วันนี้ก็มา อ่า มีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับ จัดโปรโมชั่นรัวๆที่หน้าร้านเลย นะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า นะครับ วันนี้มาเริ่มโปรโมชั่นคันแรกกันเลยนะครับผม คันแรกคันนี้นะครับ รถใหญ่นะ สภาพสวยเดิมนะครับ จะเป็นคูโบต้านะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า เอ็ม หกแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า หรือว่าอ่า เอ็ม หกสิบแปด นะครับ หกสิบแปด แรงม้านะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับผม ตัวนี้ สวยเดิม ย้ำว่าสวยสวยมากนะครับรถคันนี้ สภาพเดิมๆ อ่า นิ่มๆเลยนะครับ มาพร้อมชุดตักนะครับ ชุดตักตัวนี้ก็เป็นชุดตักของคูโบต้านะครับ เป็นของรุ่น เอ็ม นะครับ สามารถติดตั้งได้ในรุ่น อ่าเจ็ดสิบแรงจนถึงเก้าสิบแรงนะครับรุ่นตัวนี้ อ่า ขนาดหนึ่งคิว นะครับ ตัวนี้เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้จะเป็นขนาดแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผม อ่า เครื่องยนต์สี่สูบ อ่า คานหน้าจะเป็นคานหน้าเดียวกันกับคูโบต้า เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ
ราคา
คันนี้จากปกติ สามแสนสองหมื่นบาท วันนี้เอาไป อ่า สวยๆ เดิมๆ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อย เอาไปสองแสนเก้า
สองแสนเก้า
ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าดูมาจากช่องหมูเห่าเครื่องบิน อ่า หรือว่าจากช่องออกัสโปรลดไปอีกสองหมื่น เอาสองแสนเจ็ดพอ
สองแสนเจ็ด
ส่งฟรีสามร้อยโล อ่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพกัน
เอ็ม หกแปดครับ นิ่มๆเลยนะ
ข้างหลังมีกระบอกช่วยยกด้วยนะ เป็นกระบอกช่วยยกสองตัวเลย ยกได้ประมาณสองตันกว่าครับ ประมาณสองตันสี่เยี่ยม
สวยเดิมนิ่มๆเลยครับคันนี้ หน้าตาคล้ายๆเจ้า เอ็ม ห้าพัน นะ เหมือนกันได้เลยครับแต่ว่าคันนี้จะเป็น เอ็ม หกแปด ราคาปกติ สองแสนเก้าหมื่น บอกว่ามาจากออกัสโปรหรือว่ามูเฮาก็ลดไปอีก สองหมื่น ครับ เหลือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ
สวยงามมากครับคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังครับ รถใช้งานน้อยมาก เครื่องไม่เคยแกะนะครับเครื่อง เครื่องไม่เคยแกะ อ่า ไม่เคยตัดท่อนคลัตช์ด้วย ไม่เคยแกะเครื่องไม่เคยตัดท่อนคลัตช์
ชุดตักแยกไหมครับ
ชุดตักแยกครับ
แยกนะ
อ่าชุดตักตัวนี้อยู่ เก้าหมื่นบาท
เก้าหมื่นบาท
ครับเป็นของคูโบต้า
ใส่ได้รุ่น M
ใส่รุ่น M ขึ้นไปครับ
รุ่น M ขึ้นไป
ใช่ครับ
เอ็ม หกศูนย์ เจ็ดศูนย์
เอ็ม หกเอ็ม เจ็ด เอ็ม เก้าห้า จะใส่ตัวนี้
เก้าหมื่นบาทครับชุดตักนะแยกเหมือนกัน
ไอฟอร์ดหกพันหก เสื้อลายนะครับ มาพร้อมด้านหน้ากับผาหลัง สภาพสวยๆเดิมๆครับ คันนี้จากปกติสองแสนหก วันนี้ก็ จัดโปรโมชั่นเอาไปลดไปสามหมื่นครับ สองแสนสามหมื่นบาทพอ
สองแสนสามหมื่นบาท
ด้านหน้ากับผาหลัง ผาหลังเป็นผาเจ็ด ผาเจ็ด ซี เอ็ม ที
ใช้ผานตัวนี้เลยนะครับ
ผาตัวนี้เลยครับ รถเพิ่งมาถึงยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช้ผานตัวนี้เลย ผานเจ็ดครับ ซี เอ็ม ที
เครื่องดีให้ดูดี ยกหางไม่ต้องเร่งเครื่องครับ
สวยเดิมครับคันนี้
อันนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สองหกศูนย์ห้า มาพร้อมกับผานหลังนะครับตัวนี้เป็นโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่ายี่สิบหกแรง เครื่องยนต์สามสูบครับ คันนี้ก็เอาไป เก้าหมื่นบาทพอ
เก้าหมื่นบาท
มีผานหลังให้หนึ่งพวงเป็นผานสามนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ใช่ไหม อ่า รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพวงมาลัย power นะครับ
L สองหกศูนย์ห้า เท่าไหร่นะครับพี่ตัวนี้
เอาเก้าหมื่นบาทพอ
เก้าหมื่นบาท พร้อมผ่านสาม
ถัดมาก็จะเป็นคูโบต้า แอล สองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สอง อ่าตัวนี้เป็นตัวยี่สิบแรงนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมด้านหน้ากับผานหลังเอาไป หกหมื่นบาทพอ
หกหมื่นบาท
ครับตัวนี้ก็อ่าไม่ได้ส่งฟรีนะครับ
คันนี้ ขับสี่หรือขับสองครับ
ขับสี่ครับโฟวินครับ
ขับสี่
อ่ะ
สองศูนย์ศูนย์สอง แค่เติมเลย
โชคโชค ถัดมา เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ตัวนี้สิบสี่แรงนะครับนะครับคูโบต้า อ่ามาพร้อมด้านหน้ากับขาหลัง จาก แปดหมื่นห้าพัน บาทคันนี้เอาไป เจ็ดหมื่นห้าพัน พอ
เจ็ดหมื่นห้า ด้านหน้าผ่านหลังเนาะ
ใช่ครับ
มีผาด้วยด้วยครับ
เพราะตัวนี้เป็นเป็นตัวพัดนะตัวนี้ ตัวนี้จะมีไอ้นั่นด้วยจะมีเพา พี ที โอ ข้างหลัง
อ๋อเพลา พี ที โอ
ครับ เพราะว่าตัวธรรมดาจะไม่มี พี ที โอ แต่ตัวนี้เป็นตัวพัด
เอาไว้ปั่น เครื่องตัดหญ้าหรือว่าโรตารี่นะครับ
ถัดมาตัวนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สองพัน ยี่สิบแรง ตัวนี้เป็นตัวเพาเดียวนะครับตัวเปล่า คันนี้เอาไปสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
อ่ารถไถนั่งขับ
ตัวเปล่า
ครับรถไถนั่งขับในราคารถไถเดินตามอีกแล้วครับท่าน รถบด รถบด จากเก้าหมื่นเอาไปเจ็ดหมื่นพอ
เจ็ดหมื่น
ครับ รถบดล้อยางเจ็ดล้อ ของซาไก่ คูต้าเหมือนกัน L สองพัน ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท เท่ากันกับคันข้างหน้าสีส้ม
สองหมื่นห้าพันบาท
คันนี้สีเหลือง อ่า รถไถนั่งขับในราคารถไถเดินตามครับ สองหมื่นห้าพัน ตัวเปล่า คันนี้ใส่เกียร์สองโล คันนี้ใส่เกียร์ใส่เกียร์สองโลคือกัน ใส่ใส่โลคือกัน